คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิง วิธีปลูกทุเรียนจ้ะในที่นาเด้อพี่น้องแต่ว่าแบบยกโคก ไปหาพี่สมยศจ้ะผู้เพิ่นสิปลูกให้เบิงพี่น้อง พี่สมยศพี่นวลจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เริ่มลงมือปลูกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเฮารอคอยอยู่ถาเบิง
ครับ
อ้าวในหลุมนี่ ขุดเลิกปานไหนพี่สมยศ ถึง50เซนบ่จ้ะ
ประมาณ50 เซนฮะประมาณถุงอะก้นถุงนะครับเราจะให้ ขุดลงไป หมายถึงว่าเวลาเรากบแล้วให้ดินมันอยู่แค่เนี้ยเสมอตรงนี้เลย
ค่ะ
ครับ
โอ้ย
อธิบายยังไงอะอธิบายไม่ถูก
อันบ่ให้ถมเบ้ามันเบิดเนาะ
ไม่ให้ถมไม่ให้ถมครับ
ค่ะ เดี๋ยวจังเบิง
ก็ ครับ
หลุมต่อไป
หันหน้าใบออกทางตะวันออก
โอ้นี่เป็นกิ่งขางเนาะพี่เนาะ
ครับอันนี้กิ่งข้าง
กิ่งข้างหันหน้าไปทางตะเวนออกเลยนี่คือคำถามที่พี่น้องเขาถามมาอยู่จ้ะ ว่าหันหน้าใบไปทางใด ปาดกิ่งกระโดงมันใบมันสีอ่อมเลยเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
กะบ่เป็นหยังแม่นบ่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะถ้ากิ่งขางจังซี่เฮาก็หันหน้าใบไปทางตะวันออกเลย
เดี๋ยว
เป็นต้นพันธุ์ หยังพี่
ต้นหมอนทองครับตอนนี้
ค่ะ
นิยมที่สุดก็คือหมอนทอง
กินอร่อยที่สุดแม่นบ่แถวเฮาเนาะนิยมเนาะ
ครับตลาด ครับ
อืม
ดูพนักงานปลูกมืออาชีพนะครับ
ค่ะ ถมประมาณนี้แม่นบ่ค่ะพี่
ครับประมาณนี้
ต้องเฮ็ดระบบน้ำไว้ก่อนแม่นบ่ค่ะ
ครับครับอันนี้น้ำพร้อมเปิดแล้วครับ
ค่ะ
เทน้ำเสร็จก็
นี่เด้อพี่น้องเพิ่นปลูก
เพราะว่าถ้าระบบน้ำไม่เสร็จนี่ปลูกไม่ได้แน่
อืม
เพราะว่าถ้าเราปลูกใหม่ๆเนี่ยถ้าไม่ได้น้ำ3 วันมันก็เหี่ยว
ค่ะ
ตาย
ต้นพันธุ์พี่สมยศได้มาจากไสค่ะนี่
อันนี้ไปเอามาจากจันทบุรีครับผม
ค่ะ
ครับไปเอามาจากจันทบุรีเลย
มีขายบ่พี่สมยศ
ตอนนี้ยังหมดครับเพราะว่าส่วนนี้เขาจองหมดครับ
อ๋อค่ะ
ก็ต้องรออีกประมาณสักเดือนหนึ่ง
ต้องถ้าอยากปลูก
ครับอีกเดือนหนึ่ง
สั่งได้แม่นบ่พี่
สั่งได้ครับสั่งได้
ต้นพันธุ์สิมีราคาประมาณเท่าใดค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีราคาตั้งแต่150ผมจะดูต้นละ100ไม่รู้ว่าต้นละ100เนี่ยจะได้หรือเปล่าแต่150ถึง250อะไรมีครับ
ค่ะ
มี150 200 250ครับ
ค่ะ ที่ต้นพี่ปลูกนี่ราคาประมาณเท่าใดค่ะนี่
ต้นที่ปลูกนี่300ครับ
300โอ
ครับ
้ ปลูกแบบคู่เนาะค่ะเนาะ
300 ครับอันนี้ปลูกคู่
ค่ะ
นะครับ
เวลากบ กะสิ จงไว้หมองอันนั้นแม่นบ่พี่
ครับ
บ่ต้องกบแน่นเนาะบ่ต้องอันนี้แน่น
ครับ ครับเนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วอย่าไปเหยียบนะ
ค่ะ บ่ต้องเหยียบ
เนี่ยพอบอกอย่าเหยียบ
บ่ได้เหยียบหมองเบ้ามันเนาะเหยียบทาง
ครับ
ให้เหยียบข้างนอก
ข้างจ้ะ เหยียบทางนอกพี่น้อง
ข้างนอกก็ไม่ควรเหยียบ
อันนี้
เอาทำฟูๆไว้
มาเบิ่งหลุมนี่บาดนี้พี่น้องสิได้เห็นชัดๆในหลุมนี่มีหยังแน่ค่ะพี่สมยศ
ครับ อันนี้เนี่ย คือ มีขี้วัวมีแกลบดำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โรยปูนขาว
ค่ะ
นะครับ
พุรดาน
มีขี้วัว เขาโฟลดาหน่อยเนาะ
ฟูรดานเม็ด แม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ โฟลดาน
แล้วก็ขี้งัวแกบดำแกบดิบนำบ่พี่นี่ที่แนมเห็น
ครับ แกบดิบด้วยครับเพื่อให้ดินมันฟูนะครับ
ค่ะ
มันจะทำให้ รากเดินดี
ค่ะ
รากเดินได้ก็เจริญเติบโตเร็วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็หมายถึงว่าเนี่ยลองคิดดูพี่น้องเราทำแบบนี้ในเพาะถุงนะครับ ถุงแค่นี้ยังได้ต้นขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเรา ทำเรียนแบบเหมือนเราถุงเพาะชำขนาดนี้มันจะได้ต้นขนาดไหนใช่ไหม
โอ
มันจะโตเร็ว้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ดินนี่ก็คล้ายๆกับในถุงเพาะชำเลยแม่นบ่เราต้องปรุงให้ได้
เรา ใช่ ใช่ครับ
ในหลุมนั่น
ครับผม
ใส่แต่ละอย่างประมาณเท่าใดพี่สมยศ
อย่างละครึ่ง คุถังเนี่ยครับถังสีเนี่ยครับ
ถังสีโอ้นี่ถังขนาดนี้ถังขนาดนี้จักลิตรเนาะนี่เนาะ
ครับ ถัง20 ลิตรครับ
ถัง20 ลิตรเนาะ
ครับ
อย่างละครึ่ง
ครับ
ขี้งัวครึ่งแกบดำครึ่งแกบดิบครึ่งเนาะจ้ะเนาะ
ครับใช่ครับ
ไม่ใช่มันเป็นดินสี่เกียบหก
ก็มันมีดินต่างหากไง
โอ้ดินก็หั่นในนี่เลยเนาะแม่นบ่
เอาในนี้แหละครับผสมกันก็ดูความเหมาะสมนะครับอย่า
จ้ะ
ให้หลวมจัดอย่าให้ดินแน่นจัดนะครับ
ค่ะ โอ
ตัด้ถุงแล้ว
ขุดหลุมใหญ่ๆแล้วก็เอาดิน
ครับ อันนี้
ส่งๆเข้ากันเนาะ
ถ้ามีทุนเยอะๆใส่ไว้ก้นหลุมเยอะๆยิ่งดีตัวนี้ครับ
บ่ ฟูรดานนี่บ่
ครับ
อยู่ได้หลายเดือน
โอ
อยู่ได้หลาย้เดือนหรืออยู่เป็นปี
ค่ะ
ยิ่งข้างล่างผมก็ใส่ไว้ชั้นนะครับเพราะว่าเวลาทุเรียนอายุได้ปีเนี่ยมันยังกินได้แล้วมันก็จะอยู่ในต้นทำให้แมงไม่กินยอดกินใบ
บ่ ค่ะ ค่ะ
ทำให้ไม่ต้องฉีดยาบ่อยครับ
อืม
ดูมีรากคดไหม
ถ้ารากโคตรนี่คือตัดออกแม่นบ่ค่ะพี่
ครับต้องตัดออก
เทคนิคในการเลือกกิ่งนี่กิ่งข้างกิ่งกระโดงอันใดดีกว่ากันสำหรับพี่สมยศ
กรรไกรตัดกิ่ง
อย่างผมเนี่ยผมชอบกิ่งกระโดงมากกว่าเพราะว่ามันทรงพุ่มมันจะสวย
ค่ะ
นะครับมันจะสวยเลย
อืม
แต่ทีนี้ว่ากิ่งกระโดงปุ๊บเนี่ยมันจะสูงกว่าราคามันสูง
โอ้ราคาแพงกว่า
ครับ
ค่ะ ก็เลยเอากิ่งเป็นกิ่งข้างเพื่อลดต้นทุนเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ วางลงเลยพี่เนาะ
หันอีกหันอีกทั้งนั้นโอเค
หันใบมาทางตะเวนออก
ครับ
ตำไป
ทำไปใช่ไหม
นี่คือใส่ดิน
นะต้องดูให้ดี ตามไปแล้วก็
โอ
ลองขึ้นมาให้ม่
นี่คือยังต่ำอยู่เนาะ
ตามไปครับ
สำคัญก็อย่าให้เบ้าแตกแม่นบ่พี่สมยศ
ครับครับ
ค่ะ
ทุเรียนมื้อนี้เขาเปลี่ยนถุงเอง
บ่
เปลี่ยนถุงเองครับอันนี้เปลี่ยนถุงนี่เองนะสังเกตดูมันก็จะมีแกลบมีอะไรอยู่ตามนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วสูงขนาดนี้ยังทำทุเรียนให้ต้นโตขนาดนี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้
ค่ะ
แล้วถ้าเราทำเพราะไอ้พวกเนี้ยปรุงให้ดีเนี่ยมันจะ
มันสิเจริญเติบโตได้ไวเนาะ
ครับ
อันนี้ ดินนี่สิเสมอกับ
อันนี้ก็เป็นดินเหนียวเป็นลูกรังเป็นอะไรดินอย่างเงี้ยเนี่ยครับเนี่ย
ถุงเลยเนาะพี่เนาะ สภาพดินแนมเบิ่งก็บ่ค่อยดีเนาะพี่เนาะ
ครับไม่ดีไม่ดีฮะเป็นดินเหนียว
เป็นหินโคโลเคเลอยู่ก็มี
ครับใช่
ค่ะ
ปลูกบ่เป็นตาเป็น <laughs>
<laughs> แต่ว่าอยู่สวนเราเองที่ได้ผลแล้วแฮ่งบ่ดีเนาะเอื้อยเนาะ
แฮงบ่ดินบ่แบบนี้เด้อ
ค่ะ
อันนั้นดินก้นดากเลย
ดินดากดินก้นสาเลยดินปั่นลูกกระสุนเลยเหนียวๆพี่น้อง ปลูกแบบต้นคู่
น้ำเมืองละสิถอยหลัง
เดี๋ยว
ห่างกันประมาณเมตรหนึ่งบ่พี่สมยศ
ประมาณเมตร 20ครับ
เมตร 20เนาะ
ครับ
เทิงโพน โพนนี่ถ้าแม่นเอารถ ถมดินมาถมทั้งนอก สิใส่ประมาณจักรถ 2 รถ6
น่าจะ 2 รถครับ
ล้อเนาะ
ครับ2รถ6ล้อครับ
6 ล้อดำพี่น้อง2 รถ
รับทำโคนทุเรียนก็ชั่วโมงละ
6 ล้อ
2,500 เหมือนกันครับ
แม่นบ่ค่ะโอ้
ครับ เนี่ยถ้าใครมีที่นาอยากทำโคนแบบนี้นะครับชั่วโมงละ
นี่คือรับ
2,500 แมคโครใหญ่
ขอเบอร์โทรในพี่สมยศ
098
จ้า
893
ค่ะ
62
6218ครับ
ค่ะ นี่
098 893 6218ครับ
รับงาน
ครับ
ถม
ทำโคนทุเรียนด้วยครับ
ค่ะ เป็นชั่วโมงเนาะพี่เนาะ
ครับเป็นชั่วโมง
2,500
ครับ 2,500
ค่ะ
ถ้า ตอนนี้ราคา 2,500 ก็ตึงแล้วเพราะว่าน้ำมันมันแพง
ค่ะ <laughs> โอ้งามงามปลูกแล้วพี่น้องหันมาทางตะเวนออก
ครับ
ใส่น้ำหยังค่ะพี่สมยศนี่
น้ำสระครับผมน้ำสระ
น้ำสระ
ครับ ใช้น้ำสระ ใดก็2แรง
ค่ะ
อนาคตเพิ่นอาจสิเจาะ
ก็ 2 นิ้ว
บาดาลอนาคตเพิ่น
ค่ะ
แค่นี้แหละครับ เสร็จสิ้นวิธีการ
เสร็จสิ้น
ครับ แล้วเดี๋ยว อีกสัก5 เดือน6 เดือนมาดูใหม่นะครับ
ค่ะ นี่เดี๋ยวสิถ่ายรูปไว้ อันเปรียบเทียบนี่พี่น้องต้นโยประมาณ จักเส้นเนาะนี่ค่ะ
เมตรหนึ่งได้มั้ง
ไม่ถึง
ไม่ถึงเมตรอ่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ประมาณ
อ๋อก็เมตรหนึ่งละ
เพียงแอวเนาะเพียงแอวคนปลูก
ก็เมตรหนึ่งตัว
<laughs> บาดนี้ปลูกแล้วก็ห้อยฟูรดานทั้งเทิงอีกบ่ค่ะ
ครับครับกันมดกันอะไรไปกินรากนะครับมันเดี๋ยว
อืม
มันจะหอมพวกนี้มันก็จะมดจะคันไฟอะไรพวกเนี้ยมันจะเข้าไปกินรากเน่าจะตาย
โอ้ค่ะ
จะไปทำรังอยู่ที่โคนเลย แต่เราใส่พวกนี้นี่สบายหายห่วง ครับ
อืม เรียบร้อยไปสองต้นพี่น้อง
บางทีตายบางทีไม่ใช่ดูดีๆแบบทีนี้พอไปดูรังมดอยู่ในนี้มันก็กินรากข้างในหมดครับ
ค่ะ
เอาหยังมาใส่แน่นี่
ฮะ
พื้นที่5 ไร่นี่ปลูกประมาณจักต้นพี่สมยศ
เดี๋ยวนะ แถวละ38ต้น1 2 3 4 5 6แถว6แถวเป็นเท่าไหร่6แถวคูณ38แถวที่7นั้นปลูกต้นเดียวเพราะมันติดป่ายางริมป่ายางครับ
ค่ะ โอ้แถวที่ติดปลายยางปลูกต้นเดียว
ครับริมป่ายาง
พี่น้องเฮาก็คูณเอาจ้ะ แถวละ38ต้น อันปลูก8 คูณ 8แม่นบ่พี่สมยศ
ครับ8 คูณ 8
8 คูณ 8ถ้าปลูกต้นเดียวก็25ต้นต่อไร่เนาะ
ใช่
ค่ะ
25ต้นต่อไร่ครับ
นี่ก็ตก50ต้นต่อไร่เนาะ ต้นคู
ใช่50 ต้นต่อไร่ครับ
ค่ะ5 ไร่ก็250ต้นแม่นบ่
200ไม่ แถวริมมันก็เลยไม่ถึงครับเพราะแถวริมต้นเดียวมันอยู่ประมาณ230ต้นเนี่ยครับ
ค่ะ ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ ครับประมาณนี้230ต้น พอแถวริมเราปลูกแค่ ต้นเดียว
บอกให้เบิร์ดบ่ถือจักอันเลย
อันนี้นี่คือเพิ่นเอาดินในที่นาเองเลยเด้อพี่น้องมาขึ้นมาถมมาปลูก
ครับ
บ่ได้เอาดินจากนอกพื้นที่ พี่น้องเฮาว่าอยากให้แนะนำแน่ว่าควรเอาดินจั่งใดมาถมพี่สมยศ
ดิน
ทุเรียนจั่งสิงาม
ถ้ามันได้ดินแดงนะครับดิน มันก็มันต้นทุนมันก็สูงอ่ะมันก็ลำบากอ่ะ
ค่ะ
ครับ ถ้าเราจะไปจ้างรถเข้ามาหนึ่งรถหนึ่งโอ้โหเที่ยวละ1,000-2,000 บาท
ค่ะ
ต่อหลุมอย่างเงี้ย
มันก็บ่ดีปานใดเนาะ
ครับ
ต้นทุนสูงแฮง
ต้นทุน <laughs>
<laughs> นี่คือเอาดินในพื้นที่เลย
เพราะดินแดงเขาก็มีขายนะครับแต่ว่าแพง
ค่ะ
ครับ
เอาดินในพื้นที่เฮาเองเลยเนาะ
ครับ หนูต้องขึงเชือกนะไม่งั้นไม่ตรงต้องขึง
ต้องขึงเสือกนำ
ครับ
เวลาปลูกเดี๋ยวถ้าเพิ่งเราปลูกอีกจักต้นพี่น้อง การจัดการเรื่องหญ้าเรื่องหยัง
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยผมก็เอา ขี้วัวเอาอะไรใส่หมักไว้
โอ
ทิ้ง้ไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ตรงนี้เราก็เตรียมพวกแกบพวกขี้วัวเราผสมไว้ตอนที่เราจะปลูกอีกทีนึง
ค่ะ
ครับถึงเวลาเราก็คุยใส่เลยง่าย
อืม
หนูเห็นมีดไหม
คือใส่ร่องไว้แล้วเนาะ
นี่ไง
ปรุงไว้แล้ว
ฮะ
นั่นนี่
ต้นพันธุ์เป็นกิ่งขางทั้งเบิดบ่พี่สมยศโอ้กิ่งกระโดงก็มีอยู่
มีกิ่งกระโดงก็มีครับเนี่ยกิ่งกระโดงครับ
นี่ต้นนี้กิ่งกระโดงพี่เนาะ นี่จ้ะ
ต้นพันธุ์ที่สวยนั่นคือลูกค้าซื้อไปหมดแล้วเหลือเจ้าของปลูกก็เหลือแต่ขี้เหร่
ค่ะ <laughs> อันนี้คือพี่สมยศเล่าขายต้นพันธุ์ นำผู้ใดสนใจก็จังโทรมาสั่งจองเด้อพี่น้อง มีไลน์มีเฟซบ่ค่ะเฟซบุ๊กบ่ เฟซบุ๊ก
เฟส
ชัยชนะยงยุทธ
ชัยชนะยงยุทธค่ะ
ชัยชนะยงยุทธกับ
แอดเฟซมาก็ได้
นวลจันทร์ยงยุทธสองเฟส ปลูกก็ปลูกได้แต่ถ้าเราจะปลูกให้ดีมันยากหน่อยขั้นตอนมันก็ยากหน่อยแต่มันคุ้มเพราะว่า
ค่ะ
มันจบในทีเดียวเลยครับ ใช่ไหมครับ
คันที่ขุดหลุมปลูกบ่ปรุงดินนี่ก็ได้คือกัน
ครับ ได้ แต่ว่าการเจริญเติบโตจะสู้แบบนี้ไม่ได้แล้วก็
ค่ะ
มันดูแลรักษายากกว่าผมว่า
โอ้
เพราะว่านี่เดี๋ยวพอมันติดแล้วเนี่ยมันจะได้ คือง่ายๆเลยว่า พอเราใส่เนี่ย ปุ๋ยเคมีเนี่ยภายในเดือนนึงเนี่ยยังใส่ไม่ได้ครับปุ๋ย
ค่ะ
ครับอย่างน้อยต้องมี2 เดือน
โอ
แต่ว่า
้
ถึงจะใส่ปุ๋ยเคมีได้
ถ้าเราปรุงดินให้ดีปั๊บข้างล่างนี่คือแตกหากออกปั๊บก็คือได้กินอาหารทันที
ค่ะ
ครับ
โอ้ ปุ๋ยเคมีนี่ห้ามเด็ดขาดแม่นบ่เอื้อย
ครับครับ
ห้ามเด็ด
ปุ๋ย
ยู
ขาดเนาะ
เคมี
เรียนี่เรียบร้อย
จ้ะเนาะ
มันยังบ่ใส่
เลย
อย่าเกิน
ภายในเดือน ต้องได้เดือนขึ้นเดือนหนึ่งขึ้น
ต้องได้เดือน2 เดือนขึ้นเนาะ
ครับ ปลอดภัยก็คือเดือน2 เดือนแหละครับ
ค่ะสัน
ทีนี้ในระหว่าง2 เดือนเขาก็ได้กินปุ๋ยอยู่ที่เราปรุงไว้ให้
ค่ะ อืม
ถ้าใส่ปุ๊บปลูกปั๊บใส่ปุ๋ยเม็ดเรียบร้อย
ค่ะ
ครับ
อย่าใจร้อนเนาะ
ครับ
ค่อยๆ
มันดูแลไม่ยากปลูกก็ไม่ยากเพียงแต่ว่าขอให้มันถูกต้องตามวิธีของมัน
ค่ะ
ครับ ที่ปลูกไม่ขึ้นปลูกตายคือเราผิดวิธี
ค่ะ
ครับ
ส่วนมากก็สิตาย
ถ้าเราเริ่มนับหนึ่งผิดแล้วเนี่ยมันฝ่ามันจะโตจะอะไรนี่ยากมาก
ค่ะ
ครับ
ว่าบางคนปลูกคนก็ ปลูกปุ๊บบางคนหิวน้ำหดมันก็ตายที่ล่ะ
เอ้าแม่นบ่เอื้อย
น้ำมันอะไรน้ำมันบ่พอไง
โอ้ค่ะค่ะ
มันบ่สม่ำเสมอ
ปลูกแล้วเราต้องรดน้ำเลยนะครับ
นี่บ่ค่ะต้องเปิดน้ำรดเลย
ครับ ใช่ ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วพรุ่งนี้รุ่นนี้มารด
อืม
ไม่ค่อยดีครับ
ค่ะปลูกใหม่ๆนี่ต้องรดทุกมื้อเลยบ่พี่
ครับ ครับผม
โอ้
เช้าเย็นเช้าเย็นสัก ไปสัก3 วัน
ค่ะ
แล้วก็ วันละครั้งอีก
ค่ะ
ครับ ทุกวันวันละครั้งอีกปลูกใหม่ๆ
อืม
ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ15 วันเนี่ยมันก็จะเห็นผลว่าติดไม่ติดพอติดไม่ติดแล้วก็ห่างน้ำนิดนึงพอมันติดแล้วก็ ถ้าเราเปิดกระหน่ำอีกก็จะกลายเป็นผลเสียอีก
โอ้
ครับ
ถ้ามันติดแล้วก็คือเบาน้ำลงแม่นบ่พี่
ครับเบาน้ำ
เดี๋ยวมันสิเป็นว่าแฉะโพดแม่นบ่
ครับใช่ครับ
ค่ะ
<laughs> มา
มาเบิ่งพี่สมยศปลูกทุเรียน <laughs> FC เฮารอคอยแห้งอยากให้ปลูกให้เบิ่งเด้อว่าซั่น
ดึงป้าย ก็ไม่เคยตรงค่อยสวยเท่าไหร่ครับเพราะว่า ตอนที่มาทำเอาไมโครมาทำเนี่ยหน้าฝนมันเละมันก็เลย
ค่ะ โอ้แต่ละโคนนี่ก็บ่ปานใดเนาะ
กองไม่สวยเท่าไหร่ ครับ สุดย่าง
6 แถว พื้นที่5 ไร่ 8 คูณ 8พี่น้อง โอ้ย โอนแกบดำเพิ่นก็เพียบเลย แกบดำแกบดิบ
แกบดำเนี่ยเอาไว้ใส่ระยะพอมันติดแล้วเราก็ค่อยๆหว่านรอบๆโคนหนึ่งคุมหญ้าได้ดี
บ่
ครับ
อืม
แกบดำ
ค่ะ
ใส่มากไม่ได้นะแกบดำเค็มมาก
โอ
ครั้บ
เข้มบ่พี่แกบดำ
เค็ม ครับใส่มากๆตายแต่ว่าพืชอื่นเข้ากันได้ดีนะแต่ก็ทุเรียนมันผมว่ามันไม่ค่อย เหมาะเท่าไหร่
ค่ะ
ครับแต่ก็ใส่ได้พอสมควรนิดนึง
พอประมาณเนาะ
พอประมาณครับ
ค่ะ กะว่ามันติดแล้วก็โรยอ้อยๆขึ้นซ้ำเป็นปุ๋ยนำเด้เนาะพี่เนาะ
ครับครับ
อืม
เดี๋ยว
ต้องเตรียมพื้นที่ไว้
ครับ
ก่อน เตรียมระบบน้ำไว้เนาะพี่สมยศ
ทำแบบนี้ ครับ ทำแบบนี้หมายถึงว่าบางคนเขาก็บอกปลูกแค่นี้ก็ขึ้นไม่จำเป็นต้องขนาดนี้ครับแต่ว่าผมต้องการความมั่นใจว่าคุณปลูกแล้วคุณต้องรอดต้องโตได้ดี
อืม ค่ะ
ครับ
ขี้งัว ขี้งัวได้หมักบ่พี่สมยศ
อันนี้เขาหมักมาในคอกแล้วครับมันแห้งแล้วทีนี้มันก็มาโดนฝนเปียกครับ
โอ้มันแห้งแล้วเนาะ ค่ะ บ่ห้ามเอาขี้งัวเปียกๆเนาะ
ครับ
ตัวนี้มันแห้งนะพี่น้อง กุลดานโรยโรย โอ้ ถ้ามีทุนหลายก็ใส่หลายแฮ่งดี
ใส่หลายยิ่งดีละ
ค่ะ
ที่อยู่ได้โดน
อืม
เพิ่นเอานี่ไปใส่รถไปให้ลูก
นี่เด้อพี่น้องสภาพดินที่ปลูกทุเรียน แต่ละพื้นที่ก็สิบ่คือกันเนาะพี่สมยศเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วหินเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยปลูกทุเรียนอ่อนไม่ดีเลย
ค่ะ
ทุเรียนใหม่อย่างเงี้ยเพราะมันจะร้อนเวลาหน้าร้อนร้อนแล้วมันจะไปไหม้ราก
โอ้ค่ะ
ครับ ครับ นี่เราก็ต้องแก้โดยการ มีการเอา แกบมากบมั่งเอาฟางมากบมั่งเพื่อไม่ให้หินมันร้อน
ค่ะ
ครับ
โอ้
ใช่ไหมครับหินพวกเนี้ย ถ้าแดดร้อนๆนี่เราถอดรองเท้าเดินนี่โอ้โห แล้วรากทุเรียนอ่อนๆอยู่ไม่ได้ครับทุเรียนเล็กอะ
ค่ะ
แต่ถ้าทุเรียนโตก็ไม่เท่าไหร่ดี
ค่ะ หินที่เป็นก้อนก็เอาออกเนาะค่ะเนาะ
ครับ อันนี้แมคโครขุดมันก็ เนี่ย แค่นี้ก็พอขี้วัว
ค่ะ
แกบไก่เขี่ยหนีหมด
แกบดำโรยนำแหน่ จ้ะ ถ้าผู้บ่มีแกบดำนี่ใช้แต่แกบดิบกับขี้งัวได้บ่
แกบขาวแกบดิบก็ได้ครับผม
ได้อยู่เนาะ
ครับได้
ค่ะ
แปลงนั้นผมก็ไม่ได้ใช้แกบดำนะ
ค่ะ
แปลงนี้เจ้านายเขาบอกมีเงินเยอะเขาก็เอา
ค่ะ ก็เลยจัดเลย
<laughs> จัดเลย
ค่ะ อันใดดีๆ เอามาเนาะใส่ <laughs>
เหลือก็ไม่เป็นไรไปใส่นาก็งามแกบดำ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เนี่ยพื้นมันก็จะมีชั้นหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมครับ เนี่ยถ้าเราทำแค่ทุเรียนให้ติดได้แล้วกันนะ ถ้ามันติดได้ทีนี้ไม่ต้องห่วง
ค่ะ
ดูแลดีๆปีหนึ่งก็ต้นเท่าแขนได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ในสวนพี่สมยศนี่ได้ตัดยอดบ่ค่ะ
ไม่ตัดครับ
บ่ตัดเลยเนาะ
ครับไม่ตัดเลย
ค่ะ
เพราะว่าที่ผมไม่ตัด ผมก็ไม่ตัดเลยแหละทีนี้มันมีแมงวลีมาช่วยตัดอีก
โอ้แม่นแม่นค่ะ
<laughs> ครับ
แมงมะลิมาซอยตัดมันเองดอกเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องพ้นย่อยแหละข่าวๆเนาะพี่สมยศเนาะ
ครับครับผม
ขอบคุณพี่สมยศหลายๆเด้อจ้าเด้อคลิปนี้จ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเอื้อยน้ำเด้อค่ะ เด้อจ้าฝนตกแล้วปิดคลิปก่อน <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีจ้า